สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะคะ วันนี้คนอ่านข่าวจะมาพาทุกๆท่าน ดูราคาทองวันนี้นะคะ พุ่งขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รูปพรรณขายออก สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเชียวนะคะ ราคาทองวันนี้นะคะ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม ปรับขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวานนะคะ โดยทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ มีราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำนะคะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาทีที่ผ่านมานะคะ ขณะที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสามจุดหกศูนย์ บาทนะคะ และขายออกที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญนะคะ เหรียญต่อ เหรียญสหรัฐต่อออนนะคะ สรุปราคาซื้อขายทองคำในประเทศไทยล่าสุดนะคะ เมื่อ อ่า ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะคะ ประกาศราคาซื้อขายทองคำในประเทศไทยครั้งที่หนึ่งนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ทองคำรูปพรรณนะคะ รับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสามจุดหก บาทนะคะ ขายออกบาทละ สองหมื่น เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ประกาศราคาซื้อขายทองคำในประเทศไทยนะคะ สำหรับครั้งที่หนึ่งนะคะ ประกาศไปแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ รับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทนะคะ ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าสอง บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ของเช้าวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารที่คนอ่านข่าวนำมาเสนอ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าว ที่จะทำคลิปออกมาดีๆ ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับฟังรับชมค่ะ